ก็สวัสดีครับเพื่อนคลิปนี้นะครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคครับก็สวัสดียามเช้านะครับเพื่อน ก็เช้านี้นะครับ ตัว Bitcoin นะปิดแท่งไปแล้วนะครับวันนี้อัดคลิปสายกันนิดนึงนะครับเป็นวันหยุดนะวันที่21นะครับวันเสาร์ที่21นะครับก็ เอาเป็นว่าตัว Bitcoin ใน Time Frame Day นะครับเริ่มนะครับมีอาการขึ้นแบบแผ่วเบานะครับก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมเชื่อว่าจะต้องมีการพักตัวนะครับของตัวราคานะครับ ก็รอดูนะว่าจะพักจริงๆหรือเปล่านะครับหรือจะพุ่งขึ้นต่อแล้วก็พักแบบเบาๆนะครับ ประมาณนี้เนาะแท่ง Day ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็น กึ่งๆโดจินะครับแต่ไส้มันก็ แท่งเทียนนะมันเนื้อเทียนมันเยอะอยู่ประมาณหนึ่งแต่ว่าตัวไส้มันจะดูยาวกว่าปกตินิดนึงนะเอาเป็นว่าก็ ออกได้2หน้านะครับถ้าลูดลงมาต่ำกว่า 60,000 นะครับก็ดูไม่ค่อยดีนะครับก็อาจจะมีพักตัวยาวๆลงไปนะครับเป็นการย่อหรือจะพักตัวแบบ <laughs> เอาจริงเอาจังก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับตรงนี้นะอึมครึมนะครับแต่ทีนี้นะครับก็มีข้อสังเกตอยู่อันหนึ่งนะครับก็คือเป้า 65,000 ในจุดนี้นะครับถ้าเกิดเบรกตรงยอดตรงนี้ได้นะครับก็จะเป็นแนวโน้มที่ดูค่อนข้างดีนะครับ หวยตอนนี้นะครับหวยเลยนะ Bitcoin นะครับก็ ถ้าใจดีนะครับมันจะลงมาให้ซื้ออีกสักทีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดมันจะขึ้นนะครับ แต่ถ้าใจร้ายนะครับเนี่ยถ้ามันไม่เบรกนะตอนนี้คือมันยังไม่เบรกนะถ้าเบรกตรงนี้ถือเป็นเรื่องดีนะครับตรงนี้เนี่ยก็ตุยตุยสมมติเบรกได้นะครับก็ตอนย่อนะรับอย่างเดียวเลยนะครับ ก็จะมุมมองจะเป็นมองขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพอมันไม่เบรกนะครับมันก็จะมีแนวโน้มอันนึงนะที่ เสียวนะครับเสียวจะออกท่านี้นะครับก็คือ ทำเป็นตัวนี้นะครับเป็นรูปเหมือนปีกผีเสื้อนะครับแล้วก็หล่นลงมาตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดลูดลงมาหลุดตรงนี้นะครับเรียกว่าไม่ดีนะครับไม่ดีมากๆนะครับมีโอกาสที่มันจะแบบ ฮุกเป็นขาลงแบบหวบนะครับลงแบบหวบอย่างนี้เลยนะครับก็ตัวนี้นะครับลุ้นวัดใจนะเพื่อนว่ามันจะ ชี้ขึ้นได้ขนาดไหนนะครับทีนี้นะครับ เหตุอันนึงนะที่ยังมองว่าเอ้ยมีโอกาสขึ้นได้นะครับก็คือก้อนนี้นะครับ ภูเขาลูกนี้นะ stochastic นะครับลงมาจิ้มต่ำขนาดสะบัด ยึกยือยึกยือหลายรอบแล้วนะครับมันไม่ยอมหลุดโลนะครับเนี่ยนะก็คือคลื่นก้อนตรงนี้นะครับส่งผลให้ตรงนี้นะครับมองเป็นมองขึ้นนะครับ มองว่าน่าจะทะลุขึ้นไปได้เลยนะครับจุดวัดใจจะอยู่ประมาณ 64,000 65,000 ตรงนี้นะครับก็คือไอ้หงอน วัน2วันนี้แหละนะครับที่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับตรงนี้วัดใจว่าเฮ้ยมันจะเป็นจุดสูงสุดของ คลื่นตรงนี้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันดูนะในช่วงระยะท้ายๆของตัวเดือนนี้นะครับ ว่าเนี่ยมันลงมาเนี่ยมันจะมีหลุด low ตรงประมาณตรงนี้ไหมนะครับ ถ้าไม่หลุดนะครับ ก็ ผมว่าน่าจะเป็นจุดรับที่สวยเหมือนกันนะครับ ถ้ามันลงมานะครับ ก็ตัวนี้นะผมยังมองอยู่ว่า เอาเป็นราคาถ้าไม่ควรหลุดนะครับ ไม่ควรหลุด 55,000นะครับ ถ้ามันจะย่อลงมานะครับ โอเคนะครับสำหรับตัว time frame day ก็คงวิเคราะห์ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลบตรงนี้ออกก่อนนะครับ ทีนี้มาลองดูใน trend line นะครับ ถ้าเกิดตีเป็น trend line ตรงนี้นะครับ ก็ราคาที่มีโอกาสหล่นลงมาได้จะอยู่ประมาณ 55,000นะครับ แล้วก็ลองตีเป็น retracement สมมุติว่าชุดนี้นะครับ ขึ้นไปจบแล้วนะครับ ก็ วัดตรงนี้เลยนะครับ วัดกันตรงนี้ ราคาที่น่าสนใจนะครับ จริงๆก็อยู่ตรงแถวแถว เส้นไอตัว volume profile นะครับ 58,100 นะครับ ตรงนี้นะ volume profile อยู่โซนๆนี้นะครับ แต่ว่าพอตี retracement นะครับ ก็จะมี 58,300 นะ เป็นเป้า 50%นะครับ รูดลงมาตรงนี้เด้งขึ้นสวยนะครับ หรือรูดลงมาตรงนี้กระดอนทีหนึ่งนะครับ แล้วก็หล่นลงมา 61.8 นะอยู่ที่ 50,000ประมาณ 56,900 หรือ 57,000โซนๆนี้นะครับไอ้นี้ก็สวยเหมือนกันนะครับเพื่อน ก็ผมเลยมองว่าถ้าจะรับนะครับ ก็รอ แต่ Sto time frame day ไม่รู้มันจะลงมาแบบจิ้ม oversold หรือเปล่านะครับ หรือมันจะขยึกอย่างนี้นะ ถ้าลงมาจิ้มอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วไม่หลุด low ตรงนี้อีกนะครับ ก็จัดว่าอะไรเป็นอะไรที่ดีนะครับก็เดี๋ยวลุ้นกันดูนะครับเพื่อนว่าตรงเนี้ยถ้ามันจะมีย่อ <laughs> มันจะย่อหรือเปล่านะ ตรงนี้มันยังไม่เกิดนะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ อยู่ใน range จริงๆก็ถึง สิ้นเดือนนะครับ อยู่ใกล้ๆสิ้นเดือนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นแค่ การคาดการณ์นะ อาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ อาจจะพุ่งขึ้นไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้นะก็ ลุ้นๆกันนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็นออกแนวว่าถ้ารับตรงไหนดีนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นจุดสะสมนะครับ ถ้า Sto Time Frame Day ลงมาจิ้มต่ำก็คือผมก็จะเป็น strategy ว่าย่อซื้อย่อซื้อนะครับ ตัวนี้ก็ทยอยรับเพิ่มนะครับผม มีจังหวะตรงไหนเราก็รับตรงนั้นนะครับ มาเดี๋ยวมาย่อยดูใน Time Frame CH กันนะครับ 4 ชั่วโมงนะครับเพื่อน ตอนนี้นะก็ สัญญาณซื้อตรงนี้นะครับ ก็ผมเรียกว่าถ้าเกิดมองในก้อน 4 ชั่วโมงนะ มันไม่ควรจะเสียทรงตรง 57,000 ตรงนี้แล้วนะครับ มันควรจะต้องขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ผมมโนของผมเองนะครับว่าตรงนี้ถ้าเราตีแบบมโนเลยนะ ขึ้นไปชุดนี้นะครับเป็น A ย่อ B นิดหน่อยนะครับเนี่ยเป้ามันก็ยังอยู่เป้าเดิมนะครับตีทุกวันก็คือเป้านี้แหละนะ 56,500 55,500 โซนนี้ ซึ่งถ้ามันไปถึงตรงนี้นะมันอาจจะมีย่อนะครับแต่ว่ามันเป็นอันอะไรที่ดีนะเพราะมันเบรกยอดก่อนหน้าได้นะครับเนี่ยนะเบรกแนวต้านใหญ่ตรงนี้นะก็เป็นการฮุกเพื่อเบรกแนวต้านใหญ่ซึ่งถ้ามองในตอนนี้นะมีโอกาสที่เนี่ยอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับมันก็อาจจะมีโอกาสที่มันจะขึ้นไปเบรกนะครับเดี๋ยวผมขอวาง alert รอไว้ตรงเส้นนี้ดีกว่านะครับ น่าลุ้นนะ65,000นี่แหละนะเอาให้เบรกไป 65,200 เลยนะครับ ถ้าเกิดเบรกได้นะครับ ยิ้มนะก็หาจังหวะเข้าเพิ่มนะครับ ตรงนี้นะก็สวยอยู่นะครับทีนี้นะครับก็ strategy นะครับ ใน time frame 4H นะครับมันเป็นยกโลอย่างเงี้ยนะครับก็ขึ้นก้อนหน้านะครับถ้าสมมุติว่าตัว stochastic นะครับของ4ชั่วโมงลงมาจิ้มต่ำเนี่ยเราก็ทยอยรับเพิ่มได้นะครับตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวรอสัญญาณขึ้นนะครับก็เราอัปเดตกันทุกวันอยู่แล้ววันไหนสัญญาณขึ้นเราค่อย มาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาบอกอีกทีนะครับ นี่นะก็รอย่อรับย่อรับนะเพื่อนๆตรงนี้นะก็ให้กลับไปย้อนกลับไปมองสมมุติว่าเป็น super bull run นะครับในรอบที่ผ่านมาเนาะ เอาเป็น bull run แค่ loop ตรงนี้นะจาก 20,000 24,000 25,000 ตรงนี้นะกว่าที่มันจะยกตัว hoop ตัวเองขึ้นมาได้นะ ตอนนี้บางทีเราอาจจะอยู่ในชุดคล้ายๆตรงนี้นะครับเนี่ยนะ A B C อย่างนี้นะครับยิงขึ้นตรงนี้เนาะก็เนี่ยรอพอมันลงมาจิ้มนะครับเราก็ทยอยรับของเพิ่มรับของเพิ่มนะครับเนี่ยมันก็ collect เป็น A B C อย่างนี้นะครับหรือถ้าเกิดเรามองว่าเราอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเรายิงถูกยิงขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ปล่อยให้มันรันต่อไปนะเนี่ยพอมันจิ้มทีหนึ่งนะเราก็กดซื้อนะครับเพื่อนถ้าเทรนใหญ่มันขึ้นจริงนะ มันก็คือซื้อได้นะผมว่านะเนี่ย มีจุดให้เข้าเรื่อยๆนะครับเพื่อน เพื่อที่จะไปขาย ในจุดที่เหมาะสมนี่เพื่อนๆดูเห็นไหมไม่มีสัญญาณขายเลยนะครับ มาขายทีตรงนี้เลยนะครับโอ้โหเรียกว่า จากจุดตรงนั้นนะเนี่ย 20,000นะครับมาขายแถว 67,000นะครับก็ถือว่าดีนะครับเพื่อนๆถ้ามันเป็น super bull run จริงๆนะครับก็ ลุ้นๆกันนะจังหวะให้ซื้อผมว่าตลอดระยะทางทั้งหมดนะมันมีอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปเร่งจังหวะมันนะครับอ่ะเรามาดูในจุดตรงนี้นะครับก็เรามา ทำแผนการรับนะครับรับของก็ตีเป็น retracement นะครับ retracement ชุดที่เอาเท่าที่มันมีข้อมูลในตอนนี้นะครับก็เราก็มาตีตรงนี้นะครับขึ้นไปถ้าเกิดย่อลงมา วาง alert ราคาไว้แถวประมาณสัก 60,000 นะครับตรงนี้ผมคิดว่ามันไม่ควรหลุด 60,000 แล้วนะในตอนนี้นะครับถ้ามันหลุด 60,000 นะต้องกลับมาพิจารณากันใหม่นะครับว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวผมมาวาง mark ไว้ต่ำกว่า 60,000 นะครับ 59,954 นะครับ ตรงนี้นะก็ผมวางไว้แล้วนะครับ ถ้าเกิดมันรูดลงมาแสดงว่าเฮ้ยมี something นะครับ แต่ว่าคือจุดนี้นะ ถ้าเกิดมันรูดลงมาจริงๆ ก็เป็นจังหวะที่ดีในการรับของนะครับ จะได้ของที่ราคาไม่แพงนะ เพราะว่ารถเนี่ยมันยูเทิร์นกลับลงมารับนะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ถ้าใน 4 ชั่วโมงนะครับ เรามองกันนี้ก็ตีเป้าไว้เลยนะ อยู่ที่แถวประมาณ 60,000 60,000 ต้นๆนะครับ 61,000 60,000 แถวๆนี้นะครับ มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ ว่าราคาจะวกกลับมานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ข้อมูลปัจจุบันก็คือตีจากกราฟหน้างานวันนี้เลยนะครับ ก็ไม่แน่มันอาจจะขึ้นกลับไปมันอาจจะขึ้นไป break high ก่อน แล้วก็ค่อยรูดลงนะครับ อันนี้ไม่มีใครรู้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดู time frame 1ชั่วโมงกันนะครับ ใน 1 ชั่วโมงนะครับ loop ของ stochastic นะครับ ก็ เรียกว่าถ้าดู loop RSI นะครับ มันก็วิเคราะห์ได้ใกล้เคียงกันกับ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ แต่ทีนี้พอเป็น 1 ชั่วโมงนะ เรามาวิเคราะห์ย่อยใน stochastic นะครับ ก็ stochastic นะครับ ตีเป็นลูกคลื่นนะครับ ตรงนี้เป็น loop หนึ่ง ABC แล้วกันนะครับ ชุดตรงนี้นะครับ จบลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ทำขยัก sideway ออกข้างตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาตีrecheck กันนิดนึงนะครับ ว่าตรงนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าจริงๆนะครับ นับเป็น ABC เนี่ยสวยหรือเปล่านะครับ ลองดูนะ เนี่ยเป้ามันก็จะอยู่ประมาณ 100 ถึง 120 นะครับ คิดว่าตรงนี้นะครับ ไปตรงนี้น่าจะจบคลื่นชุด ABC ตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้อาจจะเป็นคลื่น X นะครับ แล้วก็อาจจะมีคลื่นยิงต่อได้เลยนะครับ ตรงนี้นะก็ยังลุ้นอยู่นะว่ามันขึ้นต่อได้นะครับ แล้วก็ stochastic นะครับ ตัว 1 ชั่วโมงนะครับ มีสัญญาณให้ซื้อไปตรงแถว 62,900 โซนนี้นะครับเนี่ยนะตอน sto ลงมาจิ้มต่ำแล้ว cross up ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้แท่งที่ให้ซื้อเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้แหละ 63,000 ประมาณนี้เนาะราคาตอนนี้ก็ใกล้เคียงกับแท่งที่ผ่านมา สัญญาณที่ผ่านมาเนาะก็ใครยังไม่มีของสามารถรับเพิ่มโซนนี้ได้นะครับ ก็คือได้ในราคานี้หรือต่ำกว่าราคา 63,000เนี่ยถ้ามันลงมาให้นะครับ ก็กดซื้อได้อยู่สักไม้หนึ่งเล็กๆนะครับ ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ก็เพื่อลุ้นนะยิงต่อขึ้นอีกสักคลื่นหนึ่งนะครับ แต่ทีเนี้ยถ้ามันไม่ลงมานะก็ มีโอกาสนะที่มันจะไม่ลงมาได้สูงนะครับ ตรงนี้เนี่ยคนอาจจะมองเป็น bullish นะครับ คนที่ตกรถอยู่ก็อาจจะระดมซื้อก็เป็นไปได้นะครับ ก็ไม่มีใครรู้นะว่ามันจะยังไงนะครับ ทีนี้นะครับลองมาตีเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ในชุดนี้เนี่ยก็คือสมมุติเรามองตรงเนี้ยคลื่นท่อนนี้ทั้งท่อนนะครับ ท่อน loop นี้ทั้งท่อนเนี่ยเป็นคลื่น A ย่อตรงนี้เล็กๆเป็นคลื่น B นะครับ ก็ มันจะตีได้ยังไงบ้างนะครับ ก็คือชุดนี้นะเมื่อกี้จริงๆตีไปแล้วนี่หว่าลืมไปเลยนะครับ เนี่ยย่ออย่างนี้นะครับ ตีอย่างนี้นะครับ เป้าร้อยอยู่ที่ 65,700 นะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะว่าไปถึงหรือเปล่า หรือนะครับ ฮุกมากๆนะครับ วิ่งขึ้น 700 เลยภายใน loop นี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่สวยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดวิ่งไป 70,000 ได้เลยนะครับทำให้ time frame ตัว week นะครับ มันอาจจะออกมาในแนวแบบ เฮ้ย มันเป็น 3 ทานเสือแท่งเขียวใหญ่นะครับ ยังไม่ถึง 3 แท่งเนาะเป็นแท่งที่ 2 ที่แบบสมมุติว่าปิดเหนือตรงนี้นะ เขียวนี้นะครับ สมมุติเขียวนี้นะ ปิดเหนือตรงนี้เลยนะครับ คือทะลุ 70,000 ครับเรียกว่าสัญญาณกับตัวโคตร strong นะครับ ตรงนี้นะ ก็รอลุ้นกันดูนะเพื่อนๆ ตรงนี้เนี่ยก็วัดใจแล้วนะครับว่า เอ้ย มันออกท่าไหนวะเนี่ย <laughs> นะครับ โอเค ก็คงวิเคราะห์ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัว time frame week นะ ถ้าเกิดมันปิดเขียวชะอุ่มอย่างนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่ตัวEMA นะครับ 9 กับ 21 นะ มันจะ cross up ขึ้นมานะครับ หลังจากที่มันบูไปรอบหนึ่งนะครับ เนี่ย bull cross ลงนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นจุด เฮ้ย มันจะ cross ขึ้นนะครับ ซึ่งถ้ามัน cross ขึ้นมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของ loop ใหม่นะครับ คล้ายๆ ชุดตรงนี้นะครับเนี่ยนะ ชุดที่แบบ เฮ้ย มัน cross ขึ้นนะครับ มีย่อแล้วก็ดึงขึ้นยิงยาวอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ ว่ามันจะเป็นพฤติกรรมแบบเดิมๆหรือเปล่านะครับ ทีนี้นะครับก็ เราก็ทำได้แค่รับของนะครับ แล้วก็รอนะครับ ราคาว่าเฮ้ยมันจะพุ่งไปในทิศทางที่เราวางไว้หรือเปล่านะครับ ก็คงวิเคราะห์ได้แค่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆลองดูนะครับว่าอีกอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ มันจะปิดแท่งมันนะครับ อีกเนี่ย10 วันนะครับ ปิดแท่งมัน แถมอีก 10 วันมันจะปิดแท่ง 3 มันด้วยนะครับ 3 มันเนี่ยออกทรงอย่างนี้นะครับ ก็ลุ้นอีก 3 มันนะครับว่าถ้าเกิดปิดเป็น doji ปิดแถวโซน 63,000 จริงๆนะครับ อีก 3 มันนะครับ เป็นแท่งเขียวนี่คือมันจะ moon moon ต่อนะจ๊ะก็ฝากไว้ เป็นการบ้านให้เพื่อนๆพิจารณากันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันเหลืออีกตั้ง 10 วันนะเราก็ยังโม้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวรอวันปิดแท่งเดี๋ยวเรามาโม้กันใหม่นะครับ ทีนี้ครับมาดูอินดี้ที่น่าสนใจนะครับ นอกจาก Stochastic นะครับ พอดีพูดไปทั้งหมดเนี่ยทุกรอบนะครับ ก็มองในมุมของ Stochastic ซะส่วนใหญ่นะครับ คือมันก็มีอินดี้ตัวอื่นๆอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด CDC Action Zone ของลุงโฉลกนะครับ CDC นะผมบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆเข้าถูกขานะเนี่ย เพื่อนๆดูกำไรนะ มันเยอะโคตรๆนะครับ เป็นหลักพันเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวนะครับ ตั้งแต่ USDC เนี่ยเปิดตลาดมาให้เทรดนะครับ เล่นไปแค่ 25 ออเดอร์นะ 25 ไม้นะ ตั้งแต่ปี 2018 เนี่ย เพื่อนๆกำไร 1,800%นะ ถ้าเชื่อสัญญาณอันนี้ ซึ่งจะบอกว่า อุ้ยมันหลอกบ่อย มันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็หลอกบ่อยจริงๆนะ แต่ว่าในภาพรวมนะ ถ้าเพื่อนๆได้ขาที่แบบ super bull run มาสักรอบหนึ่งนะอย่างตอนเนี้ยนะครับ ขึ้นมาปื๊ดหนึ่งเนี่ย ดูเหมือนจะเตี้ยๆนะ แต่จาก 3,000 ไป 10,000 เนี่ย 3 เด้งนะจ๊ะ อ่ะ เนี่ยดูอีกดอกหนึ่งนะครับ ดอกใหญ่เลยแล้วกันเนาะ อ่ะ10,000นะครับ ไปขาย 50,000นี่5เด้งนะจ๊ะตัวนี้นะครับ ก็เรียกว่าเนี่ยเข้าออกเข้าออกถูกจังหวะเนี่ยมันก็คือจบนะครับ แต่จังหวะที่จะเสียนะครับ จังหวะที่จะเสียเนี่ยจริงๆก็ ถ้าเราได้กำไรมาสักไม้หนึ่งนะ โอกาสที่เราเสียเนี่ยก็คือมันยึกยึกยักเนาะช่วง sideway ออกข้างเนี่ย ช่วงยึกยึกยือยือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจังหวะให้แบบเสียเงินได้ค่อนข้างง่าย แต่ว่ามันไม่ได้บาดเจ็บมากนะครับ ถ้ามองเป็นแบบ ในมุมของเวลาเทรดแบบไม้หนักๆเนี่ยถ้ากำไรมันจุกๆมาแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็อาจจะเป็นแบบยิบยิบย่อยๆนะครับ ที่เสียไปนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถเอามาประกอบการตัดสินใจดูโมเมนตัมได้นะครับเนี่ยเป็นท่อนบางท่อนเนี่ยที่แบบของการขึ้นของรอบใหญ่เนี่ยเล่นแค่ใน time frame day เนี่ยซื้อตรงนี้ 26,000นะครับ ไปขาย 40,000เนี่ยก็กำไรเกือบเด้งหนึ่งนะครับเนี่ยทุกรอบนะทุกจังหวะมันมีโอกาสอยู่เสมอนะ 42,000 ไปขาย 64,000นะครับ ก็กำไรประมาณ 50%นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าแบบเฮ้ยมันใช้เวลาไม่นานนะกุมภาไปขายเมษานะแค่ 2 เดือนนะครับ ก็เป็นไปได้เนาะทีนี้นะครับช่วงตรงนี้นะมันหลอกเรามา 2 รอบนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆรับตรงนี้มาขายตรงนี้ไอ้ไม้นี้เนี่ยคือกึ่งๆเท่าทุน แต่ว่าขาดทุนเล็กน้อยแล้วกันเนาะเนี่ยเข้าตรงนี้ แล้วก็มาออกตรงนี้นะครับ คือเรียกว่าพอดีพอดีนะเป็นจุดยูเทิร์นของมันนะครับ แล้วทีนี้ถ้าไม้นี้นะเข้าตรงนี้ มา stop loss ตรงนี้นะครับ ก็เรียกว่าโดนไป เป็น 10%อยู่นะครับ ตรงนี้นะ แต่ก็ไม่น่าเกลียดนะ กินมาเยอะแล้วนะครับ เขา <laughs> ขอคืนนะครับเนี่ยโดนไปตรงนี้ 64,000อีกรอบนึงนะครับ มา stop loss 58,000นะครับ gap ใกล้เคียงกันกับรอบที่แล้วนะครับ ก็คือเนี่ยเสียไป 2 ไม้ตรงนี้นะครับ เสียไปแล้วนะครับ เสียแล้วเสียเลยนะครับ วันนี้นะครับสัญญาณมันขึ้นเขียวแล้วนะ จริงๆเขียวตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละนะครับ เมื่อวันซืนด้วยซ้ำนะครับเนี่ยนะ MACD ขึ้นเหนือน้ำเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นสัญญาณซื้อนะอยู่ที่ 61,000นะครับ ใครได้ซื้อตาม CDC ไปนะครับ ก็ วันนี้ก็ยังบวกอยู่นะครับเพื่อนก็รอดูนะครับ มันบวกขึ้นไป 2-3 วันนะครับ ถ้าแท่งนี้ฮุกต่อนะครับ เขียวแล้วเบรกนะครับ แล้วก็ เขียวต่ออีกนิดหน่อยนะครับ ไปแถวสัก 66,000นะครับ สวยเลยนะครับเพื่อน ตรงนี้ก็ทยอยรับกันได้นะครับสำหรับตัว CDC ก็คงดูตามแถบสัญญาณเนี่ยมันมีสัญญาณซื้อไปแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะรอย่อใน time frame ใหญ่แล้วค่อยรับอีกทีก็ได้นะครับ อันนี้นะก็แล้วแต่ strategy กันเลยนะครับ อันนี้เอาอินดี้มาคุยกันนะครับ โอเค เดี๋ยวลองไปกดดูใน week หน่อยว่าเอ้ยมันจะเขียวหรือยังโอ้ ใน week นะของ CDC นะครับ ถ้าเป็นของ USDC ตรงนี้นะครับ ก็มันยังไม่ได้ขึ้นให้ขายนะครับเพื่อนก็มันเป็นแค่เหลืองๆส้มๆนะครับ เป็นสัญญาณที่แบบเอ้ยมัน มันจะ cross ลงล่างแต่มันแบบมี hook คืนกลับมานะครับตรงนี้อาจจะเป็นจุดยูเทิร์นนะเพื่อนก็ตั้งเป็นข้อสังเกตนะครับว่า bull run ในรอบ week ของตัว CDC เนาะจาก 29,000 เนี่ยบางทีมันขึ้นไป 5-6 เด้งเนี่ยอาจจะไปจบที่แสนก็ได้นะครับเพื่อนคือมันอาจจะพาไปทัวร์ท่อนบนๆแล้วแหละนะครับแล้วก็มาปิดแดงนะครับอยู่แถวแถว100,000ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับอันนี้ก็ลองเอาไปพิจารณาดูแล้วกันนะเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวมาเปิดดู Machine Learning กันบ้างนะครับเพื่อนMachine มาอย่างวะ Machine Learning นะครับก็ถ้าเทรดตามสัญญาณ Machine นะเอามา run trend แล้วก็หาสัญญาณเข้าและออกนะครับไม้ที่เล่นนะครับเล่น21ไม้นะครับกำไรไปเกือบ 400% นะครับประมาณ4เท่าตัวนะครับของทุนนะครับก็เรียกว่าตรงนี้ก็น่าสนใจเลยนะครับ อ่ะเพื่อนๆลองดูนะครับสัญญาณซื้อและขายของมันนะครับก็เรียกว่าเวลาเสียเสียไม่ได้เยอะนะครับเวลาได้ก็ได้ไม่ได้เยอะมากนะครับก็เล่นไปกันไปตามเทรนด์ของมันนะครับเนี่ยนะเขียวซื้อ แดงขายเขียวซื้อเบิ้ลไม้ก็ได้นะแดงขายนะครับก็จะมีสัญญาณขึ้นเป็นป้ายนะบอกไว้ว่าซื้อขายตรงไหนนะครับอันนี้มันก็คำนวณมาจาก RSI มี CCI แล้วก็มีตัวพวก ADX นะที่เอามาคำนวณร่วมกันนะครับ <coughs> ตัวนี้นะก็ ถือว่าเป็นตัวประกอบได้ดีเลยนะครับเนี่ยอย่างจังหวะตรงนี้นะครับเข้า 27,000 นะมันก็ไปขายออก 65,000 นะครับก็เป็นไม้ที่แบบใช้ได้อยู่นะครับก็ มีไม้ที่โดนหลอกนะครับอยู่ เรียกว่าโดนหลอกดีไหมเนาะตัวนี้ยังได้อยู่นะไม้นี้ยังบวกนะครับ ไม้นี้นะที่โดนไปนะครับ ไปเข้าตรงยอดดอย 64,000 นะครับ 64,000 แล้วให้มา stop นะครับอยู่ที่ 58,000 นะครับก็จังหวะนี้เนี่ยคือเสียไปน่าจะหลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะ เดี๋ยวลองวัดให้นะครับ ชุดนี้นะก็โดนไปทั้งสิ้น 10% นะครับคล้ายๆ CDC แต่ว่าในรอบนี้นะมีสัญญาณเหมือนจะให้ซื้อแล้วนะครับ1จังหวะนะตรงนี้นะก็ ไม้ที่บอกให้รับนะครับอยู่ประมาณ 59,000 นะครับตรงนี้นะ สัญญาณขึ้นตรงนี้นะครับก็ เราเอามาประกอบกันเนาะก็เรียกว่า ตรงนี้ก็ถือว่ากำไรไปจุกๆอยู่นะถ้าเกิดเข้าตามสัญญาณนะครับตัวนี้เนี่ยณปัจจุบันตอนนี้ถ้าเอาราคาตอนนี้เลยนะก็บวกไปแล้วทั้งสิ้น 6% นะครับ เพื่อนๆลองเอาไปพิจารณาดูนะตัวนี้ก็เป็นอันหนึ่งนะที่ถ้ามัน bull run จริงๆมันก็ขึ้นไปเยอะอยู่นะครับ จุดตรงนี้นะก็เอามาประกอบการตัดสินใจเนาะมันหลายอินดี้นะมันก็มองโปรเจกต์เป็นขาขึ้นไปนะครับก็รอมันย่อรอมันอะไรก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยรับก็ได้นะครับ อ่ะโอเคคลิปนี้เริ่มยาวแล้วเนาะเดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกันนะครับท้ายคลิปนะครับวันนี้ก็สรุปแบบสั้นๆว่า มุมมองผมก็ยังมองเป็น bias long นะครับก็โอกาสที่ราคามันจะขึ้นต่อผมว่ามันมีนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะโจเอามือไปรับของเนี่ยบางทีมันได้ราคาไม่ค่อยดีนะครับในตอนนี้เนี่ยราคามันพุ่งขึ้นไปแล้วนะครับก็ มันตุยๆอยู่ตรง trend line ภาพใหญ่นะครับ ก็มีโอกาสที่มันจะไป test 65,000นะครับ แต่ว่าถ้ามัน test แล้วเบรกนะครับ ก็แนะนำว่าก็มองอาจจะมองมุมมองเป็นขาขึ้นนะครับ หรืออาจจะเป็นชุดกลับตัวของ time frame ใหญ่ๆ ซึ่งในชุดกลับตัว time frame ใหญ่ๆยังไง ในภาพย่อยๆ เช่น week เป็นการกลับตัวของ week แล้วก็ month นะครับ ถ้าเป็นภาพนั้นเนี่ยใน time frame day มันจะมีจังหวะให้เราซื้ออีกนะครับ ก็เพื่อนๆก็อดใจรอกันนิดนึงนะครับ ก็ผมเองนะครับ ผมอาจจะไม่ได้เข้าใน time frame day นะผมจะใช้ 4 ชั่วโมงนะเป็นตัวเข้า ก็เอา indicator ตัว stochastic นะครับ ปรับเป็น 933 นะ แล้วก็มาลองจับจังหวะกันดูนะครับ จังหวะที่ลงมา oversold นะ ผมก็จะค่อยๆรับนะ ทยอยรับทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ภาพรวมเราจะมีของที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็รอไป moon ข้างบนนะครับอ่ะเอาเป็นว่าผมสรุปแค่ประมาณนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ